ที่3ไบรท์กับวิน หมวดคุณครับ
แจวมาแจวจ้ำจึก
คุณครับ ครับผม คุณว่าเดือนธันวาคม คมแค่ไหน คมมากมั้ง คมพอที่จะตัดใจผมที่มีให้คุณได้เปล่า
โอ๊ยประทับใจ
คุณครับ ครับผม คุณว่าผมอยากมีเงินเท่าไหร่ 2,000 ผิดครับ แล้วเท่าไหร่ครับ 3,000 ทำไมอ่ะ เพราะผมอยากสานสัมพันธ์กับคุณไง
เขามีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
คุณครับ ตาผมบ้าง ได้เลยครับ คุณลองยิ้มเห็นฟันสิ
Wow.
เฮ้ย ฟันคุณเป็น ฟันผมเป็นอะไร เป็นฟันแกน เป็นแฟนกัน
เห็นไหมฉันบอกแล้วเขาเป็นแฟนกัน
คุณครับ คริสต์มาสเนี้ยแต่งเป็นซานต้ากันไหมไม่เอาอ่ะ แล้วอยากแต่งอะไรอ่ะ แต่งงานกันไหม
แต่งเลยตัดชุดรอแล้ว
ดีมาก มันดีมากแม่ คุณมันร้าย ร้ายอะไร ออกจะน่ารัก ร้ายสุดทัก ร้ายสุดทัก รักสุดท้าย